พระพุทธ ตรัสรู้ จิตอยู่ว่าง ได้ยินสิ่งทุกอย่างแถลงไข เหมือนมันฟ้องตัวเอง เซ็งแซ่ไป ว่าไม่มีสิ่งไหน น่ายึดเอา มาเพื่อเป็นตัวกูหรือของกู อย่าหลงตุมันเข้าเพราะความเขลา เอาของเป็นอนัตตามาเป็นเรา จะต้องเศร้าโศกระบมตรมใจแรง แม้กรวดดินหินไม้และใบหญ้า ล้วนแต่ส่งเสียงจ้า ทุกหัวระแหง คนจิตวุ่น ไม่เข้าใจ ไม่ระแวง ว่าทุกสิ่ง ร้องแสดง บทพระธรรม ครั้นจิตว่าง จะได้ยิน แม้ใบหญ้า มันปรึกษาข้อความ ที่งามขำว่าทำไฉนสัตว์ทั้งหลาย จะร่ายรำด้วยจิตว่างเพราะวางธรรมทั้งปวงเอ่ย ขอนอบน้อมคุณพระศรีรัตนตรัย และขอความสุขความเจริญในธรรมจงมาเกิดมีแด่ท่านสาธุชน ที่เปิดคลื่นเสียงรับฟังจาก สถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดพัทลุง รายการธรรมะตอนเช้าเช้านี้ตรงกับวันอาทิตย์ ที่สี่ เดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แรมสิบค่ำเดือนสอง นี่ก็เป็น เช้าอาทิตย์แรกของเดือน กุมภาพันธ์ บทกลอนตอนต้นนี้พูดถึงเรื่องของ ธรรมชาติ จริงๆธรรมชาติก็คือตัวธรรมะธรรมะก็คือตัวธรรมชาติ พุทธะ พระพุทธองค์ พุทธะ ความตรัสรู้ มีอยู่แล้วในธรรมชาติ แต่โดยมากเนี่ย ปุถุชนคนทั่วไปจะมองไม่เห็นตัวพุทธะหรือตัวธรรม บางครั้งบางคราวเรา ไปสัมผัสกับธรรมชาติ ได้รับความสุขบ้างทุกข์บ้าง นั่นก็มี ธรรมะที่แฝงอยู่ในธรรมชาติ หรืออย่างที่บอกว่าบางครั้ง สิ่งที่เป็นอนัตตาเราเข้าใจว่าเป็นอัตตาไปยึดมันก็เป็นทุกข์ แต่ถ้าเราเข้าใจ เสพเสวยหรือว่าชื่นชมธรรมชาติในความสวยงาม ก็จะได้ยินแม้กระทั่งว่าก้อนหิน เศษดิน ใบไม้ใบหญ้า พูดกับเราได้ อันนี้ไม่ใช่เพี้ยน <laughs> หรือผิดปกติ แต่หมายความว่าพูดภาษาจิตภาษาธรรม <coughs> ธรรมชาติ มันมีความเปลี่ยนแปลง แสดงให้เราเห็นถึงความเป็น อนิจจังทุกขังอนัตตา แล้วถึงที่สุดก็ต้อง ปล่อยวางทุกอย่างกลับคืนสู่ธรรมชาติ แต่ในขณะที่เรามีชีวิตอยู่ <coughs> เราสามารถที่จะ เสพเสวยบริโภคในส่วนที่เป็นอิทธารมณ์ อารมณ์อันน่าปรารถนาได้ โดยผู้มีปัญญาท่านบอกว่า ถ้าจะกินเหยื่อในโลกก็อย่าติดเบ็ด คือรู้ว่าอันนี้ถึงจะให้ความสุขก็จริงแต่มันไม่เที่ยง <coughs> ช่วงนี้อากาศของทุกภาคนี้ดีมากท่านกว่าง นะ พืชพันธุ์ผลไม้หลายพื้นที่ก็ กำลังให้ผล โดยเฉพาะข้าวกล้าถึงฤดูกาลของการเก็บเกี่ยว ช่วงนี้เป็นช่วงข้าวใหม่ ท่านผู้ฟังจะรู้สึกว่า หุงข้าวช่วงนี้นี่จะได้รับรสชาติความอร่อยนุ่ม <laughs> เพราะเป็นช่วงข้าวใหม่ นะ ชาวสวนก็เอาใจใส่ ปลูกผักผลไม้ทรัพย์ในดินสินในน้ำของตน อย่างขยันขันแข็ง นี่เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาอาตมาภาพได้เดินทางไป ร่วมงานศพ วันชาปนกิจศพหรือสลายร่างของพระวิสาทธรรมวโร นามสกุลเดิมของท่านคือหวานเกลี้ยง ท่านมีอายุเจ็ดสิบสาม บวชมาได้หกพรรษา วันนั้นก็เดินทางไปกับพ่อท่านพรหมพระครูกันตยพร จริงๆแรกเริ่มเดิมทีพระประหลัดสุรชัย หรือว่าน้องล่วงบอยนี่ ผู้ทำหน้าที่ ใน ในการเป็นทั้งพิธีกรฝ่ายของพระสงฆ์แล้วก็ เป็น ผู้สลายร่างผู้มือวางเพลิง <laughs> คนที่ผู้ที่ทำหน้าที่ในการ ชาปนกิจศพยังศพให้ไหม หลวงพ่อพระครูกันตยพรนี่ท่านบอกว่า จริงๆไม่ได้ ตั้งใจจะมาพูดธรรมะหรือว่ากล่าวธรรมสังเวช แต่ตอนนั้นวันนั้น หลวงบอยท่านได้นิมนต์เจ้าอำเภอ ชะอวดเอาไว้ อาจารย์ พระมหา พระมหาวิสุทธิ์ใช่ไหม ปริญญาธรรมเก้าประโยค เจ้าคณะอำเภอ แต่พอพอท่านพรหมไปก็ถือว่าให้เกียรติเคารพในการพรรษา โดยนิมนต์ท่านกล่าวธรรมสังเวช ท่านเล่าถึงเรื่อง ครั้งเก่าก่อนว่าสมัยก่อนนี่ มีคนเสียชีวิตแล้วก็พระนักเทศหายาก บริเวณถิ่นนั้นนี่เขาจะ นิยมการเทศตอนกลางคืน หรือเหมือนที่เคยบอกญาติโยมตอนอาตมาจำพรรษาอยู่ที่สุราษฎร์ธานี ก็ โดยมากเขาจะเทศตอนกลางคืน สวดอภิธรรม เทศเทศเสร็จแล้วก็สวดทีหลัง ตอนกลางคืนพอรุ่งเช้าก็ สวดมาติกาบังสุกุล ธรรมเนียม นี่แถวนครก็มีบางพื้นที่บางวัดก็เหมือนกัน พอท่านพรหมเล่าว่าสมัยก่อนทุกๆเจ็ดวันเขาจะนิมนต์ท่านไปเทศที่นั่นนะ ที่วัดควนสมบูรณ์อยู่ตำบลประจักษ์ อำเภอเจ้าอวดเนี่ย ท่านก็เล่าว่าครั้งนั้นเนี่ย มี นก เหมือนนก นกกางเขนหรือนกอะไรสักอย่างมาเกาะไหล่ มาเกาะบ่า ตอนท่านกำลังแสดงธรรม แล้วมันไม่บินไปไหนนะมันเกาะฟังเทศจนจบถึงจะบินไป ท่านบอกว่าเออเป็นธรรมชาติที่น่ารักดี อ่ามัน มันคุ้นดี ภาษาไทยว่ามันเชื่องดี นกมาเกาะ บรรยากาศดูธรรมชาติ อย่างล่าสุดที่ไปนี่ อย่างต้นเดือนนี่ อาตมาก็ ดูระหว่างสองข้างทางนี้ บรรยากาศร่มรื่นท่านบอก บรรยากาศร่มรื่นดีมากเลย ร่มรื่นไปด้วยสวนมังคุด แล้วก็มี ตลาดผลไม้อยู่หลายจุดเหมือนกัน เข่งผลไม้เยอะแยะแสดงว่า บริเวณที่นี้นี่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยผลไม้ จึงมีตลาดนัดผลไม้หลายพื้นที่ หน้าบ้านของญาติโยมก็มีความสมัครสมานสามัคคี ร่วมแรงร่วมใจกันปลูกต้นโกศลเป็นแถวเป็นแนวเรียงยาว เรียงรายสวยงาม เห็นแล้วสบายตาสบายใจ บรรยากาศคล้ายๆกับเส้นทางที่จะไปเกาะสมุยนะตรงนั้น ดูแล้วเป็น เหมือนแหล่งท่องเที่ยวเล็กๆเนี่ย การที่คนเราได้อยู่กับธรรมชาติ ความสุขมันก็จะเกิดขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติ โดยไม่ต้องปรุงแต่งรูปรสกลิ่นเสียงใดๆอีกเลย เพราะธรรมชาติให้มาครบสมบูรณ์แล้ว แล้วก็ช่วงนี้นี่เดือนกุมภาพันธ์เนี่ย ถือว่าผลไม้ ที่มีก็น่าจะเป็น เสาวรส มะขามป้อม องุ่น ชมพู่ ถ้าพูดถึงชมพู่นี่ ภาษาใต้ต้องใส่แก้วเลยนะ เพราะว่า คนใต้เราเนี่ย ชมพู่เรียกผลไม้สองชนิดว่าชมพู่ ชมพู่ที่เป็นชมพู่จริงๆภาษาใต้เราจะใส่แก้วมาด้วย ชมพู่ชนิดก็คือฝรั่ง ลูกเขียวๆเนี่ย ไม่งั้นก็สับสนกันได้ มีคนนำ เรื่องนี้เรื่องชื่อของผลไม้เนี่ย ไป ไปล้อเล่นใน TikTok ก็มีคนชอบมาก คือเขามีคำถามว่า นางสาวชมพู่เป็นคนใต้ วันหนึ่ง ชมพู่ไปตลาดเพื่อซื้อชมพู่ ถามว่าชมพู่จะได้ผลผลไม้อะไรกลับไปบ้าน คนภาคกลาง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ตอบว่าได้ชมพู่ ซึ่งเป็นคำตอบที่ไม่ถูก <laughs> แต่ถ้าคนใต้ด้วยกันจะรู้หรือทราบคำตอบว่า นางสาวชมพู่จะได้ฝรั่งกลับบ้าน <laughs> ก็คือผลไม้ที่เป็นฝรั่ง ภาคใต้เรียกชมพู่ แต่ฤดูนี้เนี่ยชมพู่ชมพู่แก้วมา <laughs> เนี่ยก็ หรืออีกอย่างนี่เดือนนี้นี่ท่านผู้ฟังชีวิตของท่านจะง่ายนะ ง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากเพราะ เทศกาลผลไม้ช่วงนี้ก็กล้วยหอม ส่งผลผลิตออกมาแล้ว แล้วก็อะไรเสาวรส เสาวรสนี่เป็นผลไม้ธรรมชาติที่มีประโยชน์มาก เป็นต้นว่าลดไขมันในเลือดบำรุงสายตามีวิตามินสอง ช่วยบำรุงผิวพรรณเล็บผม ต่อต้านอนุมูลอิสระ เขาเชื่อว่าบางครั้ง ต่อต้านโรคมะเร็งได้ ดีต่อการขับถ่าย ใครท้องผูกนี่ รับประทาน เสาวรสไปก็จะถ่ายดี <laughs> ป้องกันไข้หวัดเพราะมีวิตามินซีสูง บำรุงหัวใจ เพราะมีโพแทสเซียม นะ ทำให้ความดันโลหิตเป็นปกติ รับประทานแล้วนอนหลับพักผ่อนง่าย เผาผลาญไขมันได้ดี นี่เขาว่าอย่างนั้นนะ <laughs> หรือผลไม้อีกอย่างฤดูนี้ก็มะขามป้อมมะขามป้อมนี่มีมานานตั้งแต่ครั้งพุทธกาล จะเห็นได้ว่าพระพุทธเจ้ายกตัวอย่างผลไม้ที่เป็นมะขามป้อมด้วย ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ประการอื่นยังมีอีก ภิกษุเป็นผู้ประกอบด้วยศรัทธา ศีล สุตะ จาคะปัญญา เธอได้ฟังว่า สหัสพรหมมีอายุยืน มีวรรณะ มากด้วยความสุข ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สหัสพรหมย่อมน้อมจิตแผ่ไป ตลอดโลกธาตุพันหนึ่ง แม้สัตว์ทั้งหลายที่เกิดแล้วในสหัสพรหมนั้น ก็น้อมจิตแผ่ไปได้อยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนบุรุษมีในตาดี วางมะขามป้อมผลหนึ่งในมือแล้วพิจารณาได้ฉันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสหัสพรหมก็ฉันนั้นเหมือนกันแหละ ย่อมน้อมจิตแผ่ไปตลอดโลกธาตุพันหนึ่งอยู่ แม้สัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาแล้ว ในสหัสพรหมนั้นก็น้อมจิตแผ่ไปได้อยู่ เธอมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า ไฉนหนอ เรา เมื่อตายไปแล้วพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งสหัสพรหมเถิด เธอจึงตั้งจิตนั้นอธิษฐานจิตนั้นเจริญจิตนั้น ความปรารถนาและวิหารธรรมเหล่านั้น อันเธอเจริญแล้วอย่างนี้ทำให้มากแล้วอย่างนี้ ย่อมเป็นไปเพื่อความสำเร็จในภาวะนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้มรรคนี้ปฏิปทาเป็นไปเพื่อความสำเร็จในความเป็นสหายแห่งสหัสพรหม เนี่ยท่านผู้ฟัง <laughs> มะขามป้อม พระพุทธเจ้ายกตัวอย่างสิ่งใกล้ๆตัวธรรมชาติใกล้ๆตัวหยิบลูกมะขามป้อมมาวางในพระหัตถ์หรือมือ <laughs> บอกว่าเนี่ยศาสดาพรหมเนี่ยมองดูโลกได้อย่างนี้เลย เหมือนกับมองดูลูกมะขามป้อม แสดงว่าเห็นชัด แต่โดยเนื้อแท้จริงๆชีวิตของเรานี่ ก็หนีไม่พ้นเรื่องของขันธ์ห้า การที่เราจะได้รับความสุขความทุกข์ความเสื่อมความเจริญ ก็อยู่กับขันธ์ห้านี่แหละ นะ พระพุทธเจ้าเคยตรัสว่ามนุษย์ทั้งหลายนี่ไม่เคยตื่นขึ้นเลย โดยมากนะ มนุษย์ล้วนใช้ชีวิตอยู่ด้วยการหลับไหลคืออวิชชาเพราะอะไร เพราะมนุษย์ไม่รู้เรื่องขันธ์ห้า ขันธ์ห้าคืออะไรขันธ์ห้าความจริงก็เป็น กฎของธรรมชาติอย่างหนึ่ง เป็นระบบกรรมนิยามที่กรรม กำหนดมา กรรมกำหนดเรื่องขันธ์ห้ามาให้เรา นะ ถึงถ้าเรารู้เรื่องขันธ์ห้า เราก็เข้าใจโลกได้มากขึ้น นะ ไม่จำเพาะรู้แค่ว่าอะไรดีอะไรชั่วเท่านั้น แต่สามารถรู้อย่างที่พระพุทธเจ้ารู้ พูดอย่างนี้ไม่ใช่ว่าเราจะไปตีเสมอหรือว่า ยกตนให้เทียมเท่าพระพุทธเจ้านะแต่หมายความว่า เรารู้ตามพระพุทธองค์ที่ทรง บอก หรือว่าชี้ชี้ทางเอาไว้ ว่าอะไรเป็นอะไร คือชี้กฎของธรรมชาติจริงๆเช่นเรื่องของกรรมพระองค์ก็จำแนกเอาไว้แล้วว่าอะไรเป็น เป็นกรรมหนักอะไรเป็นกรรมเบาครุกรรมคือกรรมหนัก อาสันกรรมคือกรรมที่ ทำ ทำมันให้ผลตอนตอนใกล้สิ้นชีวิตอาจินกรรมกรรมที่ ทำเคยชินทำบ่อยๆกตัตตากรรมกรรมสักว่าทำอะไรเนี้ย แล้วเราก็จะเข้าใจเรื่องของภพภูมิต่างๆการเวียนว่ายตายเกิดก็สาเหตุ มาจากขันธ์ห้า เราจึงควรโยนิโสมนสิการ นำมาทำความเข้าไว้ในใจ เมื่อโยนิโสนะครับเมื่อโยนิโส เมื่อโยนิโสมนสิการมากๆบ่อยๆเข้านี่ เราก็จะ เริ่มมี ความเก่งขึ้นมาแล้ว ความเก่งในที่นี้หมายถึงความเข้าใจ ว่าเรานี่อยู่ในฐานะอะไร ฐานะของสัตว์เดรัจฉาน ฐานะของมนุษย์ มนุษย์ก็แยก เป็นชั้นๆอีก มนุษย์ปุถุชนคนหนากิเลส มนุษย์ที่เป็นกัลยาณชนคนดี มนุษย์ที่เป็นอริยชนผู้ประเสริฐ หรือว่ากำลังจะตกนรก <laughs> ที่บอกว่า สวรรค์ในอกนรกในใจ มีความทุกข์มีความกลุ้มมีความเครียดเหมือนตกนรก มีความสบายอกสบายใจชื่นใจจิตผ่องใสเหมือนได้อยู่บนสวรรค์ นี่คือ ที่ว่าปัจจุบันภาวะปัจจุบัน หรือถ้ามีอาการเป็นเปรตความหิวความกระหายความโลภเข้าครอบงำ หรือ อาการที่กลัวบ้างสลับกับความเกรี้ยวกราดเหี้ยมโหดโหดร้ายบ้าง จัดเป็นอสุรกาย เนี่ย ฉะนั้นเรื่องจริงนะการเวียนว่ายตายเกิดนี้เป็นของจริง บางภพบางชาติเราก็เป็นเทวดา ชาตินี้เราเป็นมนุษย์อันนี้มาเปิดวิทยุร้อย วิทยุ ร้อยสองจุดศูนย์ แปดสิบแปดจุดห้าฟังอยู่นี่ นี่เป็นมนุษย์ชาตินี้ ต่ำสุดก็อาจจะ ไปสู่ นรกมาแล้วบ้างนะแล้วก็เวียนขึ้นมาเป็นมนุษย์อีกนี่ภพภูมิ หรือว่าครอบครัวเราไม่ได้เกิดในตระกูลปัจจุบันนี้เท่านั้น ในตระกูลนามสกุลอื่นเราอาจจะเคยไปเกิดมา เพียงแต่เราระลึกชาติไม่ได้ พระพุทธเจ้าจึง ให้เรามองผู้อื่นด้วยความเมตตาพยายามอย่าแบ่งแยกเราเขาหรือชนชั้นวรรณะ เพราะแท้ที่จริงแล้วเนี่ย เราก็คือ เพื่อนร่วม ทุกข์ร่วมโลกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อย่างที่เราได้กล่าวกันบ่อยๆแล้วสิ่งสำคัญที่สุด นอกเหนือจากขันธ์ห้าแล้วก็คือจิตนี่แหละ จิตนี่สำคัญที่สุดจิตดวงเดียวเที่ยวไปในภพน้อยภพใหญ่ แล้วถามว่าจิตของเราสำคัญที่สุดตอนไหนท่านผู้ฟัง จิตของเราสำคัญที่สุดก็คือปัจจุบัน โดยเฉพาะเมื่อ วาระสุดท้ายใกล้จะมาถึงนี่จิตตัวนั้นสำคัญที่สุดยิ่งยวดเลย นะเพราะเป็นช่วงที่เราจะเปลี่ยนผ่านภพภูมิ จะไปสูงหรือลงต่ำก็อยู่ที่วินาทีสุดท้าย จึงอย่าแปลกใจเลยว่าทำไม พระสงฆ์องค์เจ้า ครูบาอาจารย์ หรือแม้แต่คำสอนของพระพุทธองค์อริยสาวกทั้งหลายนี้ บอกย้ำแล้วย้ำนักย้ำหนาว่าให้เราสั่งสมบุญกุศล เพียรบำเพ็ญจิตในฝ่ายบุญให้มาก เนี่ยเพราะถ้าเราเคยชินกับสิ่งใด จิตดวงสุดท้ายมันก็จะไปทางนั้น เนี่ยอารมณ์ที่เกิดขึ้นมาแต่ละคราวแต่ละวันเนี่ย ให้รู้จัก ในภาษา พุทธพจน์หรือพุทธวจนะนี่ท่านจะใช้คำว่า นันทินันทิคือความเพลิน ความเพลินนี้ใช้ได้ทั้งสองฝ่ายนะ เพลินฝ่ายอกุศลก็คือ เพลินไปในเรื่องของบาป ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่การนึกคิดคำพูดการกระทำ ประกอบด้วยอกุศล อกุศลจิตนะ นั่นเรียกว่านันทิฝ่ายฝ่ายฝ่าย ฝ่ายไม่ดี ส่วนนันทิฝ่ายกุศลฝ่ายดีก็ นั่นแหละคิดสิ่งที่ สงบมีสมาธิมีปัญญา เนี่ยแล้วก็จะเป็น ความเพลินเหมือนกันแต่มันต้องละ ถ้าไม่ละก็ไม่อยู่กับของจริง การอยู่กับของจริงต้องอยู่ด้วยสติ และถ้าจริงยิ่งขึ้นไปก็อยู่ด้วยสติปัฏฐานสี่ กายเวทนาจิตธรรม อันนี้ก็คือ ได้ผลดีมากที่สุด ก็เคยอธิบายไปแล้วท่านฟังน่าจะจำได้ฐานกายคืออะไรฐานเวทนาคืออะไรฐานจิตคืออะไรฐานธรรมคืออะไร จริงๆแล้วสี่คำนี้มันไม่ยาก แต่มันยากตรงที่เรานำมาทำและรู้เท่าทัน เพราะ จิตมันเกิดดับเร็วนี่ เวลาอารมณ์อะไรมากระทบนี่มันเร็วนะ เหมือน ในทางที่ดีใช่ไหม อารมณ์ดีๆเราเห็นพระพุทธรูป เห็นดอกไม้ธูปเทียนบูชา ที่โต๊ะหมู่ หรือว่าเราเห็นอะไรที่เป็นกุศลนี่จิตฝ่ายดีมันก็เกิดขึ้นอย่างเร็ว หรือว่าจิตฝ่ายไม่ดีเช่น มีคนมาทำให้เราไม่พอใจ หรือว่าเราเกิดกิเลสขึ้นมาโลภโกรธหลงในขณะใดถ้ารู้ไม่เท่าทันนี่ไปแล้ว นะเผลอไปแล้วไปแล้ว โกรธแล้วหลงแล้ว นะเนี่ย เพราะฉะนั้นจิตนี่ต้องฝึกให้รู้เท่าทัน นะ เมื่อรู้เท่าทันแล้วเนี่ยเราก็จะยกจิตขึ้นได้ แต่เราเองก็มองไม่เห็นนะ อย่างที่บอกเมื่อสักครู่ว่า จากคนธรรมดาเนี่ย เป็นกัลยาณชนคนดีมีศีลห้า ศีลอุโบสถ แล้วก็เป็นอริยคนอริยบุคคล ตั้งแต่พระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์ จิตมันพัฒนาไปเรื่อยนะ เราจะมองไม่เห็นด้วยสายตาเนื้อ ว่าใครนี่พัฒนาไประดับไหน แต่ว่าจิตโดยตัวธรรมชาติเนี่ยมันจะรู้ของมันเอง แต่มันพัฒนาของมันเอง นะ หรือยกตัวอย่างให้เห็นภาพ ง่ายๆชัดๆเหมือนญาติโยมปลูกต้นไม้ ปลูกดอกไม้ต้นไม้ เวลามันเติบโตนี่เรามองไม่เห็นนะว่ามันโตไปกี่กี่มิลลิเมตรกี่ กี่เซนนี่มองไม่เห็น แต่รู้ว่าแต่ละวันแต่ละวัน แต่ละเดือนหรือว่าเป็นปีนี่ มันก็ค่อยเติบใหญ่ขึ้นมาเติบโตขึ้นมาเบ่งบานให้ดอกออกผล เนี่ย ในทางจิตก็มีลักษณะคล้ายๆกันแต่เรามองไม่เห็น จึงควรจัดระบบชีวิตของเราให้ดี ให้อยู่ในหลักธรรม ที่บอกว่าทางสายกลางมัชฌิมาปฏิปทานั่นแหละ ดีที่สุดแล้ว แต่ถ้าใครอยู่กับมัชฌิมาปฏิปทาได้นี่ เราก็จะ มีความทุกข์น้อยมีความสุขมาก เพราะโดยเนื้อแท้จริงๆของทางสายกลางก็คือ ให้เราคิดถูกต้อง คิดถูกต้องคิดยังไง คิดถูกต้องก็คือ คิด หลักๆเลยไม่เบียดเบียนตน ไม่เบียดเบียนผู้อื่น นี่ง่ายที่สุดแล้ว ไม่ต้องยก เรื่องของศัพท์แสงภาษาให้ยาก ถ้ายกศัพท์แสงเช่นบอกว่า เว้นสิ่งที่เป็นอกุศล กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม คิดในทางบาปนั้นคิดผิด แต่คิดถูกต้องก็คือคิดไม่เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนคนอื่น นี่ชื่อว่า คิดถูกต้องเชื่อถูกต้อง เชื่อในปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เชื่อในคุณของพระรัตนตรัย เชื่อว่าบุญมีบาปมีสวรรค์มีนรกมี ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเชื่อถูกต้อง เชื่อความจริง นะ หรืออะไรกันอาชีพถูกต้อง นะการงานถูกต้อง ไม่ทำสิ่งที่เป็นอกุศล นี่คือหลักใจที่เราต้องวางไว้ นะ เมื่อเราทำได้อย่างนี้หนึ่งวัน ต่อไปวันที่สองก็จะมาวันที่สามก็จะมา แล้วมันจะกลายเป็น ปกติ ของจิต คือเราสามารถทำได้ต่อเนื่องโดยไม่ต้องตั้งใจทำต่อไป แรกๆเราต้องตั้งใจนั่นก่อน แต่เมื่อเป็นอุปนิสัยแล้ว อุปนิสัยในฝ่ายดีแล้ว เราก็จะทำโดย โดยธรรมชาติของเรา คือพูดง่ายๆว่า บางทีเราเป็นคนดีโดยไม่รู้ตัวว่าเราดีนะ อ่าท่านฟัง คือลืมดีไปเลย ลืมดีลืมชั่วไปเลยแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างถูกต้องแล้วนี่ เราเป็นคนดีโดยไม่ต้องคิดว่าเราดี หรือบางครั้งเรามองเห็นความดีในคนอื่น โดยที่ เราไม่ได้ตั้งใจมอง คือมันเร็วจิตมันเร็วเนี่ยว่าที่บอกว่าจิตมันพัฒนาได้พัฒนาอย่างนี้เลย ที่บอกว่าเราเก่งโดยไม่รู้ตัวมันเก่งอย่างนี้เลย แต่สิ่งหนึ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้ ไม่ว่าเราจะอยู่ในระดับไหนจิตอยู่ระดับไหน การเวียนว่ายตายเกิดย่อมเกิดมีอย่างแน่นอน ในชาตินี้เนี่ยเราจะบรรลุธรรมทันหรือไม่ทันไม่รู้ แต่ว่าการเวียนว่ายตายเกิดของเรามันต้องเป็นไปตามเหตุปัจจัยอย่างแน่นอน จึงควรต้องใช้ ธรรมะ ในที่ทุกสถานเรียกว่าตลอดกาลทุกเมื่อก็ได้ ในที่ทุกสถานตลอดกาลทุกเมื่อก็คือ ทำได้ทุกที่ทุกวันทุกเวลา เนี่ยอย่างที่บอกว่า เดือนนี้ท่านหวัง เดือนนี้เป็นเดือนกุมภาพันธ์ วันสำคัญหลักๆสองวันก็คือ อีกห้าวันนี้ก็จะถึงวันปีใหม่ของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนแล้ว วันตรุษจีนกำลังจะมาถึง เนี่ย ไม่ว่าเทศกาลไหนๆก็ทำความดีได้ อย่างเช่นว่าวันตรุษจีนนี่เขามีความเชื่อกันนะ ว่าต้องทำความสะอาดบ้านเรือน จิตใจสะอาดปราศจากมลทินนี่จัดว่าเป็นบุญ พระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสเอาไว้เหมือนกันว่าการขจัดมลทินเป็นบุญ เป็นความดี อัจฉา อะไรนะอสัจฉายมลามันตา อนุ อ่า อนุตนมลาครา มลังวันนัสสะโคสัจฉังปมาโทรักโตมลัง ก็คือความเสื่อมของมนตราอยู่ที่การไม่ทบทวน มนหรือว่า คำสอนต่างๆถ้าเราไม่มัน ทบทวนความรู้ หรือว่าพระไม่มัน ทบทวนมนต์พิธีมันก็จะลืมเลือนได้เสื่อมได้ ความเสื่อมของบ้านเรือนอยู่ที่การไม่ปัดกวาดซ่อมแซมไม่กวาดหยากเยื่อใยแมงมุมไม่ถูพื้นไม่ทำความสะอาด มันก็เสื่อม แต่ทีนี้ คน ที่มีผิวพรรณวรรณะดีถ้าเกียจคร้านการอาบน้ำการชำระ ร่างกายก็เสื่อม ทีนี้ สุดท้ายท่านบอกว่า บุคคลผู้รักษาถ้าปัจจุบันเทียบง่ายๆก็คือ security <laughs> หรือว่า รปภ. ผู้รักษาความปลอดภัย หรือยาม <laughs> ถ้ามีความประมาทพลาดเผลอ ก็อาจจะถูก โจรขโมยมา ตัดช่องย่องเบาลักของไปได้ เนี่ยความสมความ ความไม่ประมาท ก็ก็คือ คือคือความมีสติ แต่ถ้าประมาทก็เท่ากับว่า เป็นมลทินของผู้รักษาท่านว่างั้นนะ อีกอย่างหนึ่งวันตรุษจีนก็เรียกว่า รู้จักการไหว้ทักทาย อย่าง คนไทยส่วนใหญ่นี่หนึ่งมกราคมใช่ไหม สวัสดีปีใหม่กันแล้วผ่านไปแล้ว นี่เดี๋ยวพอตรุษจีนแล้วก็ พี่น้องชาวไทยเชื้อสายเชื้อสายจีน ก็ไหว้กันเหมือนกัน บอกว่าภูเจโกลปเตภูชัง วันทโกปติวันทนัง ผู้บูชาเขาเขาย่อมได้รับการบูชาตอบ ผู้ไหว้เขาย่อมได้รับการไหว้ตอบ ในทางพระพุทธศาสนานี่การบูชาก็คือการให้ความเคารพนับถือ ลักษณะของการบูชามีสองอย่าง ด้วยอามิสสิ่งของบ้าง และด้วยการปฏิบัติ นะ ธรรมดาเนี่ย ก็สอนกันเรื่องของความกตัญญูกตเวทีให้กับลูกๆเด็กๆโดยเฉพาะ ในเทศกาลสำคัญต่างๆนี่ อย่างวันเด็กที่ผ่านมาใช่ไหม เน้นเรื่องของความกตัญญู ปีใหม่ก็เน้นเรื่องของความกตัญญู ตรุษจีนก็เน้นเรื่องของความกตัญญู เพราะว่าความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดี พ่อแม่ผู้มีอุปการะเลี้ยงดูเรามาเราก็ต้องมีความกตัญญูตอบแทน เพื่อ ให้ได้เหมาะกับการเป็นผู้รับทรัพย์มรดกเป็นที่ไว้วางใจในฐานะญาติ แล้วก็ ผู้ให้ให้ด้วยความรักให้ความด้วยความเมตตา แต่ถ้าพูดถึงการไหว้นี่มันมีสองแบบนะท่านว่า ไหว้ที่เป็นการลงทุนก็มี ไหว้ที่ลงทุนน้อยก็มี การไหว้ที่เป็นการลงทุนเช่นการไปซื้อของมาไหว้บูชาบวงสรวงเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้ศาลพระภูมิไหว้เจ้าที่ อาจจะต้องไปจับจะจับจ่ายหาซื้อสิ่งของผลไม้ อะไรต่างๆมา ส่วนการไหว้ด้วยกายคือมือเนี่ย พร้อมกับน้อมส่งจิตด้วยความเคารพอันนี้ไม่ต้องใช้เงินไม่ต้องใช้สิ่งของ เนี่ยไหว้ด้วยใจ ชื่อว่าเป็นการแสดงออกถึงความ กตัญญูและความอ่อนน้อม เนี่ยเพราะฉะนั้น ไม่ว่าเทศกาลงานไหนก็ขอให้เรา เป็นทั้งผู้ให้และผู้รับให้ในสิ่งที่ดีรับในสิ่งที่ดี เหมือนที่พุทธพจน์พระองค์ตรัสเอาไว้ว่า อันนโทพลโทโหติ วัตโทโหติวันนโทยานโทสุขโทโหติทีปโทโหติจักขุโท โสจะสัพพัตโทโหติ โยทตาติอุปัสยัง อมัต อมัตตันทโทจะโสโหติ โยธัมมมนุสสาสติ ผู้ให้อาหารชื่อว่าให้กำลัง ให้เสื้อผ้าชื่อให้วรรณะผิวพรรณ ให้ยานพาหนะชื่อให้ความสุข ให้ประทีปโคมไฟชื่อว่าให้ดวงตาหรือแสงสว่างแห่งปัญญา ผู้ให้ที่พักอาศัยชื่อว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่าง และสุดท้ายการให้ธรรมะ คือการให้ชนะสิ่งทั้งปวง ให้อมตะธรรมให้สิ่งที่ไม่ตาย เอาละท่านผู้ฟังเวลาของรายการก็ จบลงแล้ว ขอ อนุโมทนากับการติดตามรับฟังขอท่านหลาย เป็นทั้งผู้ให้ผู้รับในสิ่งที่ดีแล้วมีความสุขความเจริญรุ่งเรือง ในพระพุทธศาสนาทุกที่พาราตรีการพบกันใหม่อีกครั้งวัน เสาร์หน้า เจริญพร
सङ्घं शरणं गच्छामि।